ขอบคุณฟรีนที่ยังอยู่ตรงนี้ให้พี่และเกิร์ลฟรีนได้รักหนูในทุกๆวัน ขอบคุณที่ยังทำเท่าที่ฟรีนไหว ขอบคุณที่อดทนจนมาเป็นฟรีนได้ในทุกวันนี้ ขอบคุณที่ตั้งใจทำทุกๆผลงานออกมาอย่างดีที่สุด ชีวิตของหนูมีคุณค่ามากเลยนะคะ ขอให้ฟรีนได้ใช้ชีวิตอย่างที่ฟรีนอยากใช้ อย่างที่ฟรีนเป็นให้มีความสุข ยิ้มได้ในแต่ละวันกับสิ่งรอบตัว ดูแลสุขภาพด้วยนะ เพราะหนูทำงานเยอะมาก ขอให้หนูเองจะไม่เจ็บไม่ป่วย มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและปลอดภัย
อืม
ไม่ว่าเส้นทางข้างหน้าจะเป็นยังไง เก็บดอกไม้ที่สวยงามระหว่างทางไว้ในชีวิตฟรีนให้เยอะๆเลยนะ พวกเราเกิร์ลฟรีนจะอยู่เคียงข้างหนูเสมอ เติบโตไปด้วยกันแบบนี้นานๆนะ อยากบอกว่ารักและภูมิใจในตัวฟรีนมาก สุดท้ายขอใช้ประโยคของฟรีน We can do it มาทำทุกอย่างที่พวกเราทำได้ไปด้วยกันนะคะ ในปีนี้ รักฟรีนนะ God bless you ค่ะ
เออพี่จอยลองออกสองตาเลย
ไม่ได้นะคะ มัน sensitive มาก
ตายแล้วพี่จอยขอบคุณนะคะ
พี่จอยพี่จอยเป็นพี่พี่เจเจป่ะคะ
อ่า
อ๋อใช่วันนั้นวันนั้นไปถ่าย อ๋อจำได้ค่ะ
พี่จอยฝากดูไลฟ์ต่อนะคะพี่จอยฝากดูไลฟ์ต่อนะคะ
คือ วันนั้นวันนั้นได้มีโอกาสไปถ่ายงานงานหนึ่ง
ร้องไห้
แล้วแบบเป็นพี่สไตลิสต์ที่พี่ชื่อพี่เจเจเขาก็มาเดินมาบอกว่าน้องฟรีนพี่พี่อะชอบหนูมากอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เลยบอกว่าฝากขอบคุณนะคะอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เลยถามว่าพี่ชื่ออะไรคะอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าพี่จอยเขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาจะได้คุยกับหนูด้วยนะอะไรเงี้ยนี่ก็เลยบอกว่าอ๋อยินดีค่ะยินดีค่ะหนูก็เลยแบบใช่หนูก็เลยแบบโอเคเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรออย่างเงี้ย
อืม โอ้
อ๋อ แล้วก็เลยพอบอกบอกว่าเป็นพี่จอยก็เลยแบบอืม
ย เออเราพี่เราเราเราพี่จอยเหมือนเขียนแบบ
ไม่มา เขียนเราอ่านแน่นอน
เขียนเราอ่านให้ฟังแนๆแบบ
คิด่คิดมาแล้วแน่นอนน่ารักมากขอบคุณมากค่ะพี่จอย
น่ารักเกิ น ขอบคุณพี่จอยนะคะแล้วก็ขอบคุณแบบ girlfriend ทุกคนเลยที่แบบส่งพลังจริง